สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้า TOSHIBA นะครับ เอ ดับเบิลยู เจ แปดศูนย์ศูนย์ เอ ที นะครับ ตัวนี้ขึ้นโค้ด E เจ็ด แล้วก็ขีดสี่นะครับ ตัวนี้อาการแก้หรือว่าเทคนิควิธีการแก้นะครับ เอ่อ ส่วนตัวแล้วผมทำแบบนี้นะครับ ผมก็จะกดปุ่ม เอ่อ การตั้งค่า การทำงานนะครับ แล้วก็ปุ่มโปรแกรม แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็เป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ กดพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนเทคนิคนี้นะครับ ผมก็จะกดทิ้งไว้ประมาณ กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วินะครับ กดพร้อมกันเลยนะครับผม จนกว่า เอ่อ เครื่องจะรีเซ็ตกลับมาทำงานได้นะครับ เนี่ยครับ ผมจะกดย้ำไปย้ำมานะครับ บางครั้งเราก็กดแค่สามปุ่มก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มปิดเปิดนะครับ หรือว่าบางครั้งเราก็กดพร้อมกันสี่ปุ่มเลยนะครับ กดสลับไปสลับมานะครับ จนกว่าเครื่องจะรีเซ็ตได้นะครับ อันนี้ผมลองรีเซ็ตเองนะครับผม ตัวนี้ผมลองมากดใช้เองนะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปนะครับ กดสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นการรีเซ็ตของเครื่องซักผ้า TOSHIBA นะครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ยังรีเซ็ตไม่ได้นะครับ ลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ เริ่ม เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับ ลองอีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้หรือเปล่านะ ถ้าเราแก้ไขตรงนี้ได้ เราก็จะไม่ได้เอาไปซ่อมนะครับ เราก็จะรีเซ็ตเองได้นะครับ โอเคครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ โอ้โห แก้ไขได้จริงๆนะครับผม ครับเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม